สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube เอช อาร์ Channel ก็ยังมีข่าวมาอัปเดตสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเช่นเคยเช่นเดิม ล่าสุดมาทำความเข้าใจสาระความรู้วันนี้ประจำวันเสาร์วันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า อดีตผู้ประกันตนที่เคยได้รับเงินบำนาญชราภาพปัจจุบัน สามารถรับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุได้ โดยไม่มีผลกระทบกับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนปัจจุบัน ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนที่เคยเป็นอดีตผู้ประกันตนแล้วก็ส่งเงินสมทบเกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ประกันสังคมให้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนทุกเดือน ซึ่งผู้ประกันตนที่รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนทุกๆเดือน เกิดมีคำถามว่าสำหรับตนเองได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุหรือไม่ บางคนจะมีอายุครบที่จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุแล้ว หรือรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้ว ห้า ปี หรือรับเงินบำนาญชราภาพมาแล้วต่อเนื่อง หกสิบ งวด แล้วก็ปีนี้มีอายุครบ ห้าสิบห้า ปี เคยทราบว่าสำหรับผู้ที่สูงอายุจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพชราภาพถึงอายุมีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป คำตอบนี้ทำให้ผู้ประกันตนหลายคนหลายท่าน หรือคนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนทุกเดือนมีคำถาม คำตอบชัดเจนนะครับสำหรับคนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนทุกเดือน ที่ประกันสังคมจ่ายเงินบำนาญชราภาพทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ของทุกเดือน หากมีอายุเกินหรือครบ หกสิบ ปีขึ้นไปสามารถไปขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุตามเงื่อนไขที่ทางรัฐบาลหรือทางกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางได้กำหนดได้เลย ซึ่งหากผู้ประกันตนมีอายุครบ หกสิบ ปีหรือเกิน หกสิบ ปีขึ้นไป จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุทุกๆท่านทุกๆคน แม้ว่าท่านจะได้รับเงินบำนาญชราภาพรายเดือนก็ตาม ซึ่งเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุเริ่มต้นที่เดือนละ หกร้อย บาทไปจนถึงเดือนละ หนึ่งพัน บาท หรือตามขั้นบันไดที่กระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางกำหนด ซึ่งสำหรับเกณฑ์การรับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ หรือเงินผู้ที่สูงอายุตามเกณฑ์อายุที่ทางกระทรวงการคลังกรมบัญชีกลางกำหนด ได้กำหนดดังนี้ ในกรณีที่ผู้ประกันตนที่ได้รับเงินบำนาญชราภาพตอนนี้อายุระหว่าง หกสิบ ไม่เกิน หกสิบเก้า ปี จะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้ที่สูงอายุ หกร้อย บาทต่อเดือน อายุ เจ็ดสิบ ไม่เกิน เจ็ดสิบเก้า ปีจะได้รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ เจ็ดร้อย บาทต่อเดือน อายุ แปดสิบ ไม่เกิน แปดสิบเก้า ปี รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่ากับ แปดร้อย บาทต่อเดือน แล้วก็อายุ เก้าสิบ ปีขึ้นไป รับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ หนึ่งพัน บาทต่อเดือนทุกๆเดือน สำหรับผู้ที่รับเงินบำนาญชราภาพ ท่านก็สามารถไปติดต่อ ขอรับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุได้ที่เทศบาล อบต. หรือที่สำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร หรือที่บ้านเกิดของท่านเป็นพื้นที่ที่ท่านมีชื่ออาศัยในทะเบียนบ้านของท่านได้เลย ย้ำนะครับสำหรับผู้ประกันตนที่มีอายุ ครบ หกสิบ ปีบริบูรณ์ นะครับ แล้วก็รับเงินบำนาญชราภาพทุกเดือน หากจะนะครับไปขอรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จะต้องมีเกณฑ์เงื่อนไขตามที่กระทรวงการคลังกำหนด กรมบัญชีกลางกำหนด หากมีอายุ หกสิบ ปีครบ หกสิบ ปีขึ้นไป ท่านสามารถไปทำเรื่องรับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ ที่เทศบาลที่อบต.บ้านเกิดของท่าน หรือสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะที่ยังงงๆอยู่ หากท่านที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ได้เลย ส่งต่อได้เลย แล้วที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่องคุยสาระข่าวจริงด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม สวัสดีครับ